นะครับ งั้นนุ่นอาจจะ ก่อนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดคุยกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเราไลฟ์แล้ว คนอื่นๆไลฟ์แล้วเขาจะท้อไง เขาจะเขาจะท้อว่าเอ๊ะนุ่นไลฟ์แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ งานใหญ่เขาจะได้หาหาติงหาตุงอะไรกันเนาะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวพอนุ่นกดไลค์ปึ้งคนอื่นจะต้องแบบทยอยกันลงทยอยกันลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเวลาเดียวกันกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาจะท้อกันไงทุกคน ขอบคุณนะบันปัม ขอบคุณนะฮะ โอเค วันนี้ วันนี้มันก็ไม่น่าจะได้ตุ้งกับใคร
<laughs> มันดึกอ่ะ
<laughs> วันนี้มันดึกอ่ะเราเรามีใครใครจะมี challenge นะมันดึกเหลวะ
รอมันดึกมาก
แม่แม่เราจนท้อ มันดึกมากใครจะมี challenge นะพี่พี่ มีใครเปิด challenge ไหมล่ะถ้ามีใครเปิด challenge หนูหนูก็ ร้อยแดงโอ้โห
โอ้โห
บาย ครับหนูอะเอาจริงๆนะแม่แม่พี่พี่คือหนูอะ บางทีการตุ้งแบบเนี้ย หนูก็ ก็ไม่เอ่อยังยังไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้จะคาดหวังนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่างเช่นเช่นแบบในทุกๆวันอะที่ไม่ใช่วันสำคัญหรือมันเป็นวันสำคัญของหนูอะ พี่พี่ไม่เคยปล่อยให้หนูเหงาเลยไงสักวันสักครั้งสักงานไม่ว่าจะงานใหญ่งานเล็กพี่พี่ไม่เคย ใช่ ก็หนึ่งเขาอะไรเธอว่าเงินอะไรเธอ หนูอะสามารถไลฟ์ทุกวันได้ไหมคือบางทีอะ ด้วยชีวิตของหนูอะมัน มันเกินกว่าคนอื่นไป <laughs> ประมาณหนึ่งถึงสอง step บางทีคนอื่นเขาอาจจะ ตื่นขึ้นมาแล้ว ออกไปงานได้เลย ก็จะมีลูกมีอะไรก็คือจะแบบว่า นู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่อย่างนู่นอะ
นอนเช้า
นอนเช้าไหนจะนู่นนี่นั่นเอาวางแผนพรุ่งนี้ตื่นพรุ่งนี้ตื่นพรุ่งนี้เล่น นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอ๊ะต้องเล่นเรื่องนี้เราจะมีเวลากินข้าวตอนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
หนึ่งเท้าแรกยี่สิบ
อุ้ย พี่สุนิสา
หนึ่งเท้าก็คือสิบ สิบแดงแรกยี่สิบแดงเหรอ
ครับหนูก็อยากมาแหละมาทุกวันแต่บางทีก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะเปิดตุ้งไง
อ่ะพูดคุยพูด
เอาเอาใครก่อน <laughs> เอาใครก่อนพี่สุนิสาก่อนหรือ อ่ะหนึ่งเทาหนึ่งเทาแรกเท่ากับสิบแดงแรก แรกยี่สิบแดง เท่ากับสองเทาของพี่สุนิสาครับ โอเคไหมมา challenge แรกเลยวันนี้เอากลมๆแก้มๆขอแค่สอง challenge พอ เอาสอง challenge พอนะ challenge ที่หนู ปักหมุดไว้ให้เอาเลยครับพี่พี่ เริ่มได้ เลย
เริ่มแบบเก่าๆอ่ะวันเนี้ย
เริ่มแบบเหงาเหงา นะฮะ นี่หนูปักหมุดไว้ให้เท่ากับสิบ ใครจะมาประเดิมสิบอ่า สิบสิบ อันนี้มันจะเด้งไหมวะมันเที่ยงคืนแล้วอะ ไม่พี่สุนิสาเนี่ยหนูหนึ่งเทาแรกแลกยี่สิบแดงใช่ไหม
ยี่สิบแดงแรก หรือยี่สิบแดงแลกหนึ่งเทา
หรือยี่สิบแลกหนึ่ง ยี่สิบแลกเทายี่สิบแดงแลกอ๋อ ยี่สิบแดงแลกหนึ่งเทาอ่ะโอเค ยี่สิบแดงแลก หนึ่งเทา